สวัสดีครับช่างโซดา แฟมิลี่มาแล้วครับ นี่นะครับ ไฟก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ในห้องน้ำเปิดลองเบิ้งแล้วติดครับเอาเบิ้งครับ นี่ครับสวิตช์ นี่ครับ นั่น นี่ครับ เปิดไว้เลยนะครับ ตรงหน้าห้องน้ำนี้ครับอันมองโถปัสสาวะนี้ นี่เป็นดับเดียวกันนะครับ ดับหนึ่งที่ดับน้ำกันนะครับเอาเบิ้งครับ อึบนี่ครับ นี่ อ่าเพิ่นสิเปิดด้วยครับอัน นี่นะครับ นี่ครับเบิ่งไฟในห้องน้ำนะครับอันนี้ นี่นะครับห้องน้ำก็ดับเดียวนะครับ นี่ไม่ได้เกี่ยวกับซุ้มนี้นะครับ นี่ นี่ ครับเอาเปิดไว้เลยครับล่องครับ ไปะผมก็ดีเก็บของใหญ่ไป พุ่นแล้วครับอันนี้ นี่พี่นาก็ได้อิหยังมาอีกบุนี่ครับ เห็นบ่นี่ นี่ละเอาครับมาเบิ่งกัน อืมป้ายนะครับ นี่ ป้ายก็เรียบร้อยไปแล้วครับ นี่ นี่ครับ เบิ่งไกลๆนี่ครับ ป้าย โคมมันนี่พี่เพชรก็ดีหอยเทิงต้นไม้นะครับก็ดีได้หอยเพิ่นจะเข้า เราเดี๋ยวผมไปเก็บของไปทอนในพุ่นก่อนนะครับ ไปครับ นี่แหละครับ ตอนนี้ก็ อันนี้ก็ พันได้ใส่หลอดได้ครับนี่ นี่ก็ต้องเอาหลอดมาใส่ก็จบภารกิจนะครับ แล้วก็ไปอีก สุ่มสองสุ่มสามนะครับ เหลือใส่ปลั๊กสองอันครับ นี่ครับ ใส่หลอดนี้ก็เนาะ นี่ครับ เอาหลอดใส่ก่อนเนาะแล้วก็ลองเปิดเบิ่ง แล้วก็ถือว่าผ่านคือจบหมดเลยนะครับนี่ เพียเพิ่นอีเพิ่มเอียงอีกอะเป็นวันจันทร์พุ่นนะครับ ผมลองเปิดเบิ้งนะครับบัดนี้ บ่ติดเด้อครับ งานเข้าอีกแล้วครับตอนนี้ มันอาจจะมีปัญหานะครับ ไฟบ่เข้าเด้อครับ ตอนนี้ โอ้ย เบิ่งก่อนเปิดเปิดเปิดเบิ่งข้างในก่อน อ้าว ไฟขึ้นมาอยู่ เดี๋ยวนะครับ ไฟเข้าอยู่ครับ งานเข้าอีกแล้วครับงานเข้าอีกแล้ว เดี๋ยวผมซ่อมไฟก่อนนะครับบัดนี้ สงสัยอันใดที่มีปัญหาก็บ่รู้กันนะครับ นะครับ คลิปนี้ผมก็ไปก่อนนะครับ ฝากกด ไลค์กดติดตามให้ผมนะครับ ฝากเบิ่งคลิปโฆษณาให้ผมนะครับ ขอบคุณครับซ่อมไฟก่อนครับบ่ติดเด้อครับนี่